สวัสดีค่ะ คลิปนี้ PM Variety จะพาทุกท่านไปเที่ยววิมานพญาแถน แลนด์มาร์คแห่งจังหวัดยโสธรค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่เมืองบั้งไฟโก้ยโสธรวันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมวิมานพญาแถนและก็พิพิธภัณฑ์พญาคันคากกันค่ะ
อาคารพญาคันคากที่เป็นจุดสนใจของนักท่องเที่ยวนั้น สร้างขึ้นเป็นรูปคางคกยักษ์ มีความสูง สิบเก้า เมตร พื้นที่รวม แปดร้อยสามสิบห้า ตารางเมตร งบประมาณการก่อสร้าง สิบแปดจุดเก้าเจ็ด ล้านบาท ภายในอาคารจะประกอบด้วยพื้นที่จัดนิทรรศการจำนวน ห้า ชั้นได้แก่ ชั้นที่หนึ่ง จะแสดงประวัติและที่มาในการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์พญาคันคาก และมีตำนานพญาคันคากมหายุทธแดนอีสาน ชั้นที่สอง แสดงวงจรชีวิตของคางคก และความแตกต่างของคางคกและกบ มีโมเดลกราฟิกคางคก สิบสาม ชนิด และมีวิดีโอแสดงกายวิภาคสรีระของคางคกด้วยค่ะ ชั้นที่สาม ตำนานและเรื่องราวของบั้งไฟ ชั้นที่สี่ อัตลักษณ์เมืองยโสธร ชั้นที่ห้า จุดชมวิวเมืองยโสธร ตำนานพญาคันคากและตำนานพญาแถน มีอยู่ว่า พญาคันคากเป็นพระโพธิสัตว์ เสวยชาติเป็นโอรสของกษัตริย์ เหตุที่ได้ชื่อว่าพญาคันคาก เป็นเพราะเมื่อครั้งประสูติมีรูปร่างผิวพรรณเหมือนคางคก หรือที่ชาวอีสานเรียกกันว่า คันคาก ถึงแม้พระองค์จะมีรูปร่างอัปลักษณ์ แต่พระอินทร์ก็คอยช่วยเหลือ จนพญาคันคากเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้าน จนลืมที่จะเซ่นไหว้บูชาพญาแถน พญาแถนจึงโกรธ ไม่ยอมปล่อยน้ำฝนให้ตกลงมายังโลกมนุษย์ ศึกการต่อสู้ระหว่างพญาคันคากและพญาแถนจึงเกิดขึ้น โดยพญาคันคากได้นำทัพสัตว์ต่างๆขึ้นไปรบจนได้รับชัยชนะ พญาแถนจึงปล่อยให้ฝนตกลงมาเช่นเดิม แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องจุดบั้งไฟขึ้นไปบูชาเป็นประจำทุกปี พิพิธภัณฑ์พญานาค สร้างทอดยาวริมฝั่งลำน้ำทวน ด้านทิศเหนือของพิพิธภัณฑ์พญาคันคาก อาคารกว้าง สิบสองจุดห้า เมตร ยาว เก้าสิบเก้า เมตร สูง สิบห้าถึงสิบหก เมตร งบประมาณการก่อสร้าง สี่สิบห้า ล้านบาท มีแหล่งเรียนรู้ภายในอาคาร ห้า โซนดังนี้โซนที่หนึ่ง เล่าขานตำนาน เป็นเรื่องราวพญาคันคากและพญาแถน และการกำเนิดความเชื่อเรื่องพญานาคโซนที่สอง รากความเชื่อ กำเนิดความเชื่อเรื่องพญานาคและงูใหญ่ทั่วโลกโซนที่สาม สถิตในศรัทธา เรื่องราวของพญานาคที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนา นาคในคติพราหมณ์ฮินดูและพุทธ โซนที่สี่ ปฐมกาลมหานที ตำนานการเกิดแม่น้ำโขงโดยพญานาค ความพิเศษของโถงนี้คือ การจำลองบรรยากาศให้เหมือนถ้ำบาดาล นักท่องเที่ยวจะได้ยืนบนสะพานพญานาค และชมภาพวิดีทัศน์ผ่านกำแพงถ้ำ
วันนี้เราจะมาชม
วันนี้เราจะมาชมวิดีโอการเกิดแม่น้ำโขงกันนะครับ
ตำนานกำเนิดแม่น้ำโขงในอดีตกาลบนพื้นที่หนองประแสแสนย่าน ก่อนที่ชาวไทยและชาวลาวจะเข้ามาอาศัยบริเวณนั้น มีพญานาคอยู่สองตนอาศัยอยู่
โซนที่ สี่จุดสอง จารีตและวิถี แสดงถึงความเชื่อตามจารีตประเพณีเกี่ยวกับพญานาค จัดแสดงในกล่องทรงกลมวางตามมุมต่างๆบนพื้นที่จัดแสดง PM Variety ชอบโซนนี้มากเลยนะคะ เพราะว่าดูล้ำแล้วก็เหมือนประหนึ่งว่าอยู่ในยานอวกาศยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ โซนที่ห้า พญานาคกับชีววิทยา ให้ความรู้เกี่ยวกับพญานาค และเรื่องราวของงูตามหลักเหตุผล โดยนำเสนอวิวัฒนาการของงูผ่านกราฟิกบอร์ด อนาโตมีของงูบนกราฟิกบอร์ด ความหลากหลายทางชีวภาพของงู ผ่านการแสดงฉากจำลองหกฉาก ตลอดจนได้ศึกษาวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของงู โทษและประโยชน์ของงู รวมถึงการป้องกันรักษาเมื่อถูกงูกัดตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องทดลองนะคะว่างูที่มีพิษกัดกับงูที่ไม่มีพิษกัดมีลักษณะเป็นเช่นไรค่ะ
อ่าลักษณะงูมีพิษ
เจ็บไหม
งูมีพิษจะเห็นรอยเขี้ยวเป็นจุดสองจุด บางครั้งอาจเห็นรอยเขี้ยวเพียงจุดเดียว
ขอดูเขี้ยวหน่อย
อันไหนเขี้ยวมันอ่ะ
รอย
เอาทีนี้ งูไม่มีพิษกัด งูไม่มีพิษกัดจะเห็นแค่รอยฟันจำนวนมาก นี่น่าจะเป็นฟัน บางครั้งงูไม่มีพิษจะอาจเห็นรอยมีฟันขนาด
เจ็บไหมนี่ มันเป็นความรู้สึกยังไง
ก็ความรู้สึกพี่ไม่เจ็บอะไร
เจ็บ ซาดิสไหม
ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะสนุกกับการเที่ยววิมานพญาแถนกับ พี เอ็ม Variety นะคะ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่อง พี เอ็ม Variety เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ